แล้วฉันก็ได้รู้ว่า MONERA นั้นคือแบคทีเรีย มันมีไรโบโซมแบบ 70S เธอรู้บ้างไหม และมันยังจัดเป็นโปรคาริโอตมีนิวคลีออยด์ มันยังแบ่งออกเป็นสอง subkingdom ฉันจำไม่ได้ ฉันเพิ่งเข้าใจ โลกของ MONERA เป็นอย่างนี้ว่าอาเคีย แบคทีเรีย มันเป็นแบคทีเรียโบราณ ความร้อนในน้ำพุมันยังทนได้ และยังสร้างมีเทนมาใช้ ขาดไปแล้วก็ย่อยไม่ได้ ความเค็มในเดซีมันยังไม่ตาย ทนกรดเบสก็ยังทำได้ ฉันไม่รู้มันทนได้ไง เพิ่งรู้ว่าโปรทีโอแบคทีเรียนั้นสังเคราะห์แสงได้ ส่วนคลาไมเดียนั้นจะเป็นปรสิตภายในเซลล์สัตว์ อีกทั้งมันยังทำให้เกิดโรคติดต่อเช่นโรคหนองใน และสไปโรคีตรูปทรงเป็นเกลียวซิฟิลิสไง ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่ายูแบคทีเรียเป็นอย่างนี้ไซยาโนแบคทีเรีย เช่นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ประโยชน์แบคทีเรียนั้นมีมากมายนำมาทำเป็นอาหารได้ เช่นนมเปรี้ยวโยเกิร์ตนั่นไง อีกทั้งสร้างเอนโดสปอร์ไว้ใช้ เห็นประโยชน์ของมันบ้างไหม นี่คือแบคทีเรียแกรมบวก ความรู้ในวันนี้คงได้ไปใช้ หากฟังเพลงนี้คงจำได้ อยากให้เธอนั้นได้เข้าใจ คิดถึง MONERA ที่แสนจำง่าย แล้วทีนี้รู้แล้วใช่ไหม MONERA จะไม่ยากเลย